โอเคนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับผม ก็คือว่า อันนี้นะก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูที่การกระจัดความเร็วความเร่งสูงสุดที่เราค้างไว้ที่คลิปที่แล้วนะครับ เรามาเริ่มอันแรกเลยครับ การกระจัดสูงสุด การกระจัดสูงสุดคืออะไรลูก ง่ายๆเลยการกระจัดสูงสุดครับไปดูหน้าก่อน การกระจัดสูงสุด นี่ไงการกระจัดสูงสุดก็คือ เราเคยรู้มาแล้วนี่การกระจัดสูงสุดคืออะไรเอ่ย amplitude เพราะฉะนั้น x max จึงเท่ากับ amplitude นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการกระจัดสูงสุดคือ amplitude ก็ได้เลยครับว่า x max ว่าการกระจัดสูงสุดเนี่ยก็คือ amplitude นั่นเองนะครับ การกระจัดสูงสุดก็คือ amplitude พอเสร็จแล้วครับ เราจะข้าม v ไปก่อน เรามาดู a ก่อนครับ ax ก็เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง a cos โอเมก้า t บวกไฟใช่ไหมครับ เราก็ดูครับว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันคุ้นๆไหม เหมือนอะไร เหมือนอะไรเอ่ย อันนี้ก็คุ้นๆใช่ไหม นี่ a cos โอเมก้า t บวกไฟมันคือ x นั่นเองครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ax เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง x นั่นเองนะครับ x ก็คือการกระจัด เสร็จแล้วเมื่อ x max เป็น a เราก็จะได้ว่า a max a max คิดแบบไม่ต้องใช้เวกเตอร์นะครับ ถ้าเราเอาแต่ขนาดก็ไม่ต้องใส่ลบใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็นโอเมก้ากำลังสอง a นั่นเอง โอเมก้ากำลังสอง a นั่นเองครับ ได้แล้ว a max ง่ายนิดเดียวครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า a แปรผันตรงกับ x แต่ทิศทางตรงกันข้าม ใช่ไหมครับ พอ a แปรผันตรงกับ x x เราเป็น x max x max เป็น a เพราะฉะนั้นแทน a แทน x ด้วย a ก็จะเป็น a max เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง a ทีนี้ vx มันไม่ได้สอดคล้องกับ x ไม่ได้สอดคล้องกับ a เลยหายังไง ก็เรามาดูตรงนี้ครับ หาความเร็วของการเคลื่อนที่ฮาร์โมนิกอย่างง่ายณการกระจัด x y ใดๆ แล้วก็ดูครับ จากเอกลักษณ์ตรีโกณมิติ ใครจำได้บ้างเอกลักษณ์ตรีโกณมิติคือ ไซน์ ไซน์กำลังสอง ธีต้า บวก cos กำลังสอง ธีต้า จะเท่ากับ 1ใช่ไหมครับ ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองธีต้าเท่ากับ1ถ้าเราต้องการไซน์กำลังสอง ไซน์กำลังสองธีต้าจะเท่ากับ1ลบ cos กำลังสองธีต้า ใช่ไหมครับ1ลบ cos กำลังสองธีต้าหรือว่าในขณะเดียวกันก็ cos กำลังสองธีต้า ก็เท่ากับ1ลบไซน์ กำลังสองธีต้าเช่นกัน ใช่ไหมครับ เราก็มาดูครับเราคิดแบบไม่ต้องใช้เครื่องหมายเนาะ คิดแบบไม่ต้องใช้เครื่องหมายเราก็จะได้ว่า vx จากเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ vx ฝั่งนี้ vx เท่ากับ ไม่ต้องใช้เครื่องหมายนะเอาแต่เวกเตอร์นะครับก็จะเป็นโอเมก้า a o vx เท่ากับโอเมก้า a sin โอเมก้า t ก็แล้วกันนะ ไม่ต้องเอาบวกไฟล์มานะครับ Vx เท่ากับโอเมก้า a sin โอเมก้า t ใช่ไหมครับ เราแทน sin โอเมก้า t ด้วย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อันนี้เป็น sin กำลังสองถ้าเราต้องการ sin ตัวเดียวมันจะได้เท่ากับ sin เท่ากับ sin เท่ากับ sin ธีต้า เท่ากับ square root 1ลบ cos กำลังสองใช่ไหมครับ แบบนี้ ใช่ไหมเราก็แทนด้วย ก็เป็นโอเมก้า นะครับ โอเมก้า a square root 1ลบ cos กำลังสองธีต้า แบบนี้ยังอยู่แปลกๆอยู่ครับ เอา a ไป เอา a คูณเข้าไปใน square root นะครับก็จะเป็น a กำลังสองใช่ไหมครับ ได้เป็นโอเมก้า a กำลังสอง คูณอยู่กับ1ลบ cos กำลังสองธีต้า นะครับ เสร็จแล้ว เอา a คูณกระจายครับ a คูณกระจายเข้าไปอีกเป็นโอเมก้า a คูณกระจายเป็น a กำลังสอง ลบด้วย A กำลังสอง cos กำลังสองทีตา ใช่ไหมครับ อันนี้ครับไอโอเมก้า t เนี่ยมันก็คือทีตาอย่างเดียวกันใช่ไหมครับ โอเคเผื่องงนะ เสร็จแล้วไอ a กำลังสอง cos กำลังสองเนี่ยเราดึง2ออกได้ใช่ไหมครับ เป็นโอเมก้า square root a กำลังสอง ลบกับ a cos ทีตา ทั้งหมดกำลังสอง a cos ทีตาก็คือ a cos ทีตา a cos ทีตาก็คือ x ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น vx ฝั่งนี้นะครับ จะได้เป็น โอเมก้า a กำลังสองลบกับ x กำลังสองนั่นเองครับ นี่ครับสูตรความเร็ว สูตรความเร็วเมื่อเรารู้การกระจัด เรามาแทนฝั่งนี้ครับ เมื่อเรารู้การกระจัดสูตรความเร็วของเราจะเป็น vx เท่ากับ โอเมก้า square root a กำลังสองลบกับ x กำลังสอง square root a กำลังสองลบ x กำลังสองเสร็จแล้ว ความเร็วของเราจะสูงสุดตอนไหนครับ ถ้าเรากลับไปดูรูปนี้ก็แล้วกัน ความเร็วของเราจะสูงสุดเมื่ออยู่ที่ตำแหน่งสมดุล อยู่ที่ตำแหน่งสมดุล x ของเราจะเท่ากับ 0 ก็มาแทนค่าครับผม x ของเราจะเท่ากับ 0 vx เท่ากับ โอเมก้า square root a กำลังสองลบด้วย0กำลังสอง0กำลังสองได้0จะเป็น vx เท่ากับโอเมก้า square root a กำลังสอง square root a กำลังสองจะได้เป็นค่าสัมบูรณ์ของ a ใช่ไหมครับ ค่าสัมบูรณ์ของ a ขออนุญาตไม่เขียนนะครับ เพราะยังไงก็ต้องเป็นบวกนะครับ จะเป็นบวกเป็นลบก็ได้นะครับ เพราะว่า v เนี่ยมีทั้งบวกแล้วก็ลบ vx เท่ากับโอเมก้า a ซึ่ง vx นี่เป็น vx ที่เป็น max ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ max อันนี้ก็ max ได้แล้วนะครับ a max ก็ต่อเมื่อ a เท่ากับ amplitude v max ก็ต่อเมื่อ โอเมก้า a a max คือโอเมก้ากำลังสอง a เสร็จแล้วถ้าเรารู้ x เราหา v ได้ ในทำนองเดียวกันครับ x สามารถเปลี่ยนเป็น y ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เรารู้การกระจัดเราสามารถหาความเร็วได้ก็คือ vx เท่ากับโอเมก้า a square root a กำลังสองลบ x กำลังสอง นะครับ ถ้าฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ในกรณีเดียวกันถ้าเรารู้ x หรือรู้ y เราก็สามารถหา ความเร่งได้เหมือนกันนะครับโอเควันนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ